อุ้ยขอบทองทองมีสิบ บื้ย มีเจ มีขอบทองบื้ยเกือบหลังเพจ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กลับสวัสดีเพื่อนคนนะคะวันนี้ก็มาเจอกันกับวิถีแห่งกิเรน วันนี้พกมาที่เก้าร้อยจัดไปที่เบ็ด สี่สิบ มา สอยไป สอยไกลกระดึบกระดึบกระดึบมับโอ้โห สอยไปกรึบปะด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 ะปึ๊บปะดะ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 ปึ๊บปะดะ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 โอ้โห เอาลูกเอาเอาเข้าไปโอ้โหกิเลนแกสำรงกล้องมาก โอเค แม่ แบบนี้พอหายแบบหายเหนื่อยหน่อย นะ แบบนี้พอหายเหนื่อยหน่อยนะ มา ไปกันต่อ เลย เอ๊บเอ้ยอาดิ ขยับขยื่นขยื่นขยับกันหน่อยแล้วกัน ไป สองสี่ป่ะเพิ่มมาอีกสี่ร้อยเอ้ยไม่ใช่เพิ่มมาอีกสองร้อยมา ไว้เก็บคิวครับ มีอะไรอุ้ยขอบทองทองมีสิบบื้ย มีเจ มีขอบทองบื้ยเกือบหลังแผงหมื่นหนึ่งว่ะเฮ้ย เฮ้ยกิเลน แกไปดุเดือดเลือดพล่านมาจากไหนเนี่ย มาดมาดิลุ้น scatter อีกหนึ่ง มาดิ มัด scatter อยู่ไหนวะ ขยับ bet ดีกว่าเผื่อ scatter จะลงนะ ไปฮะสี่ถ้วนไป สี่ถ้วนไปแล้วมันมาจริงๆ scatter สเกตตี้สเกตขี้มาแล้ว โอ้โห สัตว์ไปแปดหมุนกับคูณสละละหลองนะจ๊ะ ไปค่ะ โชว์ถัง นี่ ปั๊บไปดิ เค สวยมีไว้ต่อได้คิวแล้ว หนึ่งเออ มีอะไรต่อ เคโร บักเคโรทำไมไม่มาหากันบ้าง ไปดิ ปาด มาดิ ปาดไปดิ เป็นเจไหม โอ้โหไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรให้กันเลย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ว้า ทำไมถึงไม่มา ปั๊บเคไปดิ มีอะไรถังเงินโอ้โหมีเคว่ะ ไปที ไม่มีไม่มีไม่มี <laughs> อ่ะวันนี้กิเรนสดใจค่ะ วันนี้จบกันไปที่สองหมื่นถ้วนนะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าบาย